สวัสดีครับ ข้าวหอมรถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้ออกมาเบิ่งไร่นานะครับ หลังจากที่มาหว่านไว้แล้วประมาณสัก สิเดือนแล้วล่ะครับ เอ่อ กำลังงามเลยนะครับ ได้คืบกว่าแล้วครับ ผิดแต่ว่า บ่มีน้ำครับ บ่มีน้ำขัง ดินแห้งเลยครับ ขาวแผ่นแหลนเลย แปลงนี้ค่อนข้างที่จะสวยครับ บ่ค่อยมีหญ้า แทบจะบ่มีหญ้าเลยล่ะไป นะครับ มีแต่ต้นข้าว แปลงเทิงพู้น หญ้า หัวแดงแดงนะครับ ผมบ่จักชื่อ มี สามสี่หย่อมครับ ใหญ่ใหญ่ ส่วน แปลงทางนี้นะครับ ตัวนี้สิหว่านก่อนหมู่ หญ้าขึ้นหลายแล้ว ค่า ครึ่งแขนแล้วครับ ที่จริงพอตัดแล้วนะครับ แต่ว่าบ่มีน้ำขังนะครับ ตัวนี้ก็ หญ้าก็ค่อนข้างหลายคือกันนะครับ ครับ งามงามเลย กำลังงามครับ แต่ว่าบ่มีน้ำขังใส่ ต้นงามงามเลยครับ ถ้ามีน้ำขังใส่ ปุ๋ยลงนี่ เบิ่งบ่ได้พู้นล่ะครับนี่ ข้างบนสิเป็น อ่า พวกหว่านทีหลังครับ หว่านช่วงล้าล้า ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับ มาหว่าน นำก้นหญ้าบ่ทันได้ขึ้นปานใดนะครับ เป็นนาโคกนะครับ นาดินทรายแหน่ นะครับ ข้าวก็สิบ่ปานใดดอกครับ บ่ได้ บำรุงดินปานใดนะครับ ใส่พอผิวผิวนะครับ อันนี้คือหว่าน ช่วงท้ายท้ายนะครับ ช่วงบ่หลายสัปดาห์ปานใด นะครับ ก็มื้อนี้สิมา เอ่อ เก็บนะครับ แปลงที่บ่ทัน ก็ยังเหลืออยู่น้อยน้อยหนึ่งนะครับ ประมาณ สอบหนึ่งครึ่งสอบนะครับ พอดี มันฝนมันทิ้งช่วงนะครับ ก็เลย ก็เลยหยุดหว่านไปซะก่อน บัดนี้มันก็เริ่มเข้าฤดูแล้วนะครับ อ่า ถ้าฝนมาก็คือสิพอดีซัดขึ้นแบบต่อเนื่องเลย ก็เลยสิมาเฮ็ดให้มันเบิดครับ